เอาล่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาจัด 10 อันดับนะครับตัวละครนะครับจากเรื่อง fundamental paper education นะครับที่น่ารักที่สุดนะครับโดยสำหรับผมเองนะครับทุกคน ซึ่งตัวละครที่ผมเอามา 10 ตัวนั้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่น่ารักสำหรับบางคนส่วนใหญ่นะครับหรือบางคนอาจจะ ความคิดเห็นนะครับอาจจะตรงกับผมก็ได้นะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่ม นะครับจัด 10 อันดับนี้ได้เลยนะครับว่าตัวละคร 10 อันดับไหนนะครับที่น่ารักสำหรับผมมากที่สุดนะครับทุกคนเนาะหากพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันได้เลย เราเริ่มที่อันดับที่ 10 กันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ Miss Travel นะครับซึ่ง Miss Travel นะครับเธอนะครับเป็นครูสอนภาษาต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสอนภาษาเรื่องรัสเซียภาษาอังกฤษหรือภาษาเยอรมันนะครับภาษาทุกภาษานะครับที่นอกเหนือจากภาษาอื่นนะครับ ซึ่งตัวเธอนะครับมีความน่ารักสำหรับผมอยู่ที่อันดับที่ 10 นะครับที่น่ารักนะครับตรงที่เธอนะครับตอนสอนนักเรียนเท่านั้นนะครับแต่ความโกรธของเธอนะครับอันนี้ผมติดให้เป็นน่ากลัวนะครับแต่ความน่ารักผมให้ติด top อันดับที่ 10 นะครับทุกคนเนาะก็ไม่ได้น่ารักหรืออะไรมากนะครับก็ให้น่ารักอันดับที่ 10 ไปเลย ต่อไปทางด้านอันดับที่ 9 นะครับเป็นเด็กบูลลี่นะครับที่เป็นเพศผู้หญิงนะครับนั่นก็คือซีฟนะครับซึ่งเธอนะครับได้ติด top อันดับที่ 9 แห่งความน่ารักนะครับตรงที่หน้าตาเธอที่เธอสามารถทำหน้า XD ได้นะครับ และตรงที่เธอนะครับหน้าตาของเธอก็น่ารักนะครับลักษณะเธอก็น่ารักด้วยนะครับแต่ผิดอยู่ที่นิสัยเธออย่างเดียวคือนิสัยของเธอนะครับเป็นนิสัยที่ชอบบูลลี่คนอื่นนะครับทุกคนเนาะซึ่งเธออยู่ในแก๊งบูลลี่นะครับที่เป็นเพศผู้หญิงนะครับที่อยู่ในแก๊งบูลลี่นะครับทุกคน ซึ่งความน่ารักของเธอนะครับติดอยู่ที่อันดับที่ 9 นะครับ ต่อไปอันดับที่ 8 นะครับ ก็อยู่ในแก๊งบูลลี่เช่นเดียวกันนะครับน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งบูลลี่นะครับนั่นก็คือโอลิเวอร์นะครับ ซึ่งความน่ารักของโอลิเวอร์นะครับตรงที่หน้าตานะครับ เหมือนกับซีฟเลยนะครับแต่เพียงแค่ต่างกันก็คือ ตัวเขานะครับเป็นเพศชายนะครับ และลักษณะเด่นของเขานะครับคือ ตรงมือของเขานะครับมีมือดินสอนะครับและสิ่งที่แปลกที่สุดหลายอย่างเลยคือเขากินสบู่และ ชอบอลิสที่ตัวละครนะครับที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนะครับ อันดับที่ 7 นะครับนั่นก็คือแคลร์นะครับตัวละครที่น่ารักสำหรับทุกคนหลายๆคนเลยนะครับตรงที่ลักษณะของเธอและหน้าตาของเธอนะครับและเรื่องนิสัยของเธอด้วยนะครับซึ่งตัวเธอนะครับก็ได้เสียชีวิตนะครับจากโดนที่โดนอลิสฆ่านะครับแต่เชื่อว่าอนาคตของเธอนะครับก็อาจจะกลับมาก็ได้นะครับ ทางด้านอันดับที่ 6 เลยนะครับ นั่นก็คือ Angel นะครับ ซึ่ง Angel นะครับ บอกไปเลยนะครับว่านอกจากเขาในนิสัยดีไม่พอนะครับ เขานะครับก็น่ารักอีกด้วยนะครับ ทุกคนเนาะแถมหล่อนะครับ เป็นผู้ชายที่หล่อนะครับในเรื่องแล้วนะครับ ซึ่งตัวเขานะครับก็ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขานะครับเป็นคนที่เล่นดนตรีเป็นนะ ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่เล่นดนตรีเป็นนะครับ และทางด้านของตัวเขานะครับก็แอบชอบนะครับแคลร์นะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่แคลร์นั้นนะครับก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ณตอนนี้นะครับแองเจิลนะครับเขาน่าจะเครียดนะครับ ก็ผมก็แอบสงสารเขาอยู่นะครับสำหรับตัวแองเจิลเขานะครับ ความน่ารักของเขานะครับ ผมให้ติด top อันดับที่ 6 นะครับ ทางด้านอันดับที่ 5 นะครับ ก็เป็นเพื่อนของแองเจิลและแคลร์เช่นเดียวกันนะครับ แต่น่ารักกว่านะครับ นั่นก็คือบับเบิล ตัวละครฟองสบู่นะครับ ที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ตรงที่เป็ดแล้วก็ ฟองสบู่ลอยได้ของเธอนะครับ ซึ่งบทบาทของเธอนะครับไม่ค่อยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะส่วนใหญ่นะครับบทบาทนะครับจะอยู่ที่แองเจิลแล้วก็แคลร์นะครับ แต่ตัวเธอนะครับอนาคตเธออาจจะมีบทบาทมากขึ้นก็ได้นะครับ มั้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ความน่ารักของเธอนะครับ ก็ติด top อยู่ที่อันดับที่ 5 นะครับ มาที่อันดับที่ 4 นะครับ นั่นก็คือมิสบลูมี่นะครับ ซึ่งตัวเธอนะครับเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์นะครับที่โหดนะครับ พอๆกับ ทาเวลนะครับทุกคนเนาะ แต่ความโหดคือเธอโหดกว่านั้นนะครับ คือด้วยความเร็วนะครับ ถึงเธอจะเตี้ยนะครับ แต่ความโหดนะครับถือว่าโหดกว่ามิสทาเวลนิดหนึ่งนะครับ และที่สาเหตุที่ผมนะครับให้ติด top อันดับที่ 4 นะครับ ตรงที่ ตัวเธอนะครับเตี้ยน่ารักนะครับ แต่ก็ไม่ได้เตี้ยกว่านักเรียนนะครับ คือเธอนะครับเตี้ยที่สุดในบรรดาครูแล้วนะครับ ถึงเธอจะเตี้ยแต่เธอก็โหดนะครับ และก็น่ารักปนตามไปด้วยนะครับ ให้ติด top อันดับที่ 4 นะครับ มาเริ่มที่อันดับที่ 3 เลยนะครับ ที่ได้เหรียญทองแดงความน่ารักนะครับ นั่นก็คือแอบบี้นะครับ ตัวละครเด็กซื่อบื้อนะครับ ที่ทุกคนหลายๆคนนะครับ ชื่นชอบตรงที่ลักษณะความหล่อและความน่ารักนะครับ ซึ่งความหล่อนะครับ ก็ถือว่าไม่แพ้กับ แองเจิลนะครับ แต่สติปัญญาของเขานะครับ ถือว่าต่ำกว่าแองเจิลนิดนึงนะครับ และความน่ารักถือว่าสูงกว่าแองเจิลนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่เขานะครับได้เสียชีวิตลงนะครับ ที่แบบค่อนข้างที่สยองมากๆนะครับ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะเกิดมาใหม่หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ซึ่งผมให้เขานะครับติด top อันดับที่ 3 นะครับแห่งความน่ารักที่สุดนะครับ รับรางวัลเหรียญทองแดงไปเลยนะครับ มาที่อันดับที่ 2 นะครับ ทุกคนนั่นก็คือชิปเจ้าปลาน้อยที่ทุกคนชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ ตรงที่ลักษณะเขานะครับ ทั้งเตี้ยทั้งน่ารักนะครับ ทั้งแบ๊วด้วยนะครับ ซึ่งตัวเขานะครับเป็นน้องชายของซีฟนะครับ ที่น่ารักมากๆ ผมไม่รู้เรื่องนิสัยของเขานิสัยของเขานะครับ ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับบทบาทเขานะครับไม่ค่อยจะมีอะไรมากเนาะ ก็บทบาทเขานะครับค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ แต่เราก็ต้องรอลุ้นอนาคตเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะมีบทบาทเยอะหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ผมให้เขานะครับติด top อันดับที่2นะครับ ได้รับรางวัลเหรียญเงินไปเลยนะครับ และเรามาถึงตัวละครอันดับที่1นะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีกับเธอคนนี้นะครับ ซึ่งเธอคนนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ รับรางวัลเหรียญทองไปเลยนะครับ จะเป็นใครไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Miss Circle นะครับ ซึ่งตัวละครที่น่ารักมากๆนะครับ เธอจะโหดนะครับ แต่ปนกับความน่ารักของเธอนะครับ ตรงที่เธอนะครับสามารถทำปากแมวได้นะครับ ซึ่งความโหดของเธอนะครับคือโหดกว่ามิสทาเวลแล้วก็มิสบลูมี่อย่างแน่นอนนะครับ แต่ความน่ารักของเธอนะครับก็ทำให้ทั้งสองตัวละครนะครับอย่างมิสทาเวลแล้วก็มิสบลูมี่นะครับตกกระป๋องเลยทำให้ตัวเธอนะครับโดดเด่นที่สุดในทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง TikTok นะครับหลายๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งตัวเธอนะครับไม่ได้มีแค่ร่างเดียวนะครับ เธอนะครับยังมี2ร่างนะครับ นั่นก็คือปีศาจโอริโอด้วยนะครับ ซึ่งความน่ารักโดดเด่นของเธออยู่ที่ตรงปาก แล้วก็ความสวยของเธอ แล้วก็ความน่ารักของเธอตอนที่เธอนั้นสามารถแปลงเป็นปีศาจโอริโอได้นะครับ และนี่ก็คือ 10 ตัวละครนะครับ ที่ผมนะครับจัดมาอันดับนะครับที่น่ารักที่สุดนะครับจากเรื่อง Fundamental Paper Education นะครับ ความคิดเห็นนะครับทุกคนตรงกับผมหรือไม่นะครับทุกคนเนาะหรือบางคนนะครับอาจจะให้โอลิเวอร์อยู่อันดับที่ 10 หรือมิสทาเวลอยู่ที่อันดับที่ 3 หรือแอบบี้อยู่อันดับที่ 1 ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นสำหรับผมเฉยๆนะครับทุกคนเนาะแล้วเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับทุกคนเนาะสวัสดีครับ